สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี ทุกคนผมอยากจะบอกว่าไอ้คูปอง Epic เนี่ยที่ใช้ได้ถึงวันที่หกอ่ะมันใช้ได้หลายใบเมื่อกี้ผมซื้อ Watch Dogs Legion ไปเมื่อกี้ผมซื้อแพ็ก Gold Edition นะจาก แปดแปดหนึ่ง ก็เหลือ ห้าแปดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ แล้วพอมาดูในคูปอง มันก็ยังมีอยู่อ่ะผมไม่ได้กดเข้ามาดูรายละเอียดว่ามันมีกี่ใบอ๋อนี่ไงมันก็บอกอยู่แต่ผมไม่ได้เข้ามาอ่านคูปองหนึ่งใบจะใช้ได้กับผลิตภัณฑ์ที่ร่วมรายการทั้งหมดในรถเข็นของคุณและคุณจะได้รับคูปองเพิ่มอีกใบทุกครั้งที่คุณทำธุรกรรมตามที่กำหนดใช้คูปอง Epic ได้กับเกมที่ร่วมรายการมูลค่า สิบสี่จุดเก้าเก้า ขึ้นไปถ้าเป็นเงินบาทก็เกมที่สามร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไปถึงจะใช้คูปองนี้ได้พอมันซื้อเสร็จก็จะได้คูไปคูไปวะพอซื้อเสร็จก็จะได้คูปองกลับมาหนึ่งใบโคตรจะล่อลวงเลยอ่ะทุกคนเหลือเวลาอีกสามวันนะวันนี้วันที่สามแล้วใช่ไหมอย่างเกมเนี้ยเคนะคีนะเนี่ยมีรู้สึกว่ามีซับภาษาไทยด้วยใช่ไหมจากสี่หนึ่งสี่มันเกินสามเก้าเก้าใช้คูปองลดไปสามร้อยก็จ่ายเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยสิบสี่บาทเดี๋ยวผมจะซื้ออีกใบหนึ่งนะว่ามันจะได้คูปองอีกสามร้อยไหมหรือว่ามันได้แค่สองใบอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่มันบอกว่าทุกครั้งที่ใช้คูปองสำเร็จอ่ะมันก็จะได้คูปองมาอีกหนึ่งใบที่อ่านรายละเอียดเมื่อกี้ไม่เห็นมีบอกว่ามัน support ภาษาไทยหรือว่ามันเป็น mod อ๋อมันเป็น mod ภาษาไทยนี่ไงซื้อเลยละกัน เนี่ยเห็นไหม มันลดได้อีกสามร้อยเหลือหนึ่งร้อยสิบสี่บาทใช้แล้วเนี่ยคูปองใช้แล้ว ขอบคุณส่งอีเมลของคุณไปที่เนี่ย เนี่ย มันได้มาอีกแล้วเนี่ยก็คือผมคิดว่าใช้ได้เรื่อยๆนะถ้าคุณมีตังค์ซื้อเกมทุกครั้งที่ใช้คูปองก็จะได้คูปองคืนกลับมาสรุปตามนี้ใครอยากไปตำก็ไปตำกันได้คือ Epic เนี่ยเจ้าแห่งวงการแจกเกมคือยอมขาดทุนอะเท่าที่อ่านข่าวมานะเกมที่ผมมีใน library เนี่ยผมไม่ได้ซื้อสักเกมแจกทั้งนั้นยกเว้นสองเกมก็คือ Watch Dogs Legion ที่ผมซื้อเมื่อกี้กับคีนะเพิ่งซื้อไปสองเกม Epic นี่คือแบบหาลูกค้ารัวๆใจป๋ามากเขาอาจจะคิดการตลาดแผนวางแผนการตลาดมาอย่างดีแล้วก็ได้ใครอยากได้คูปองลดสามร้อยบาทอ่ะซื้ออะไรอีกไหมเงินยังเหลือไหมถ้าเงินยังเหลือปีใหม่ขวัญถุงปีใหม่ก็จัดไป search หาเกมที่อยากได้ดูว่ามีไหมบางเกมมันอาจจะไม่ลง Epic นะบางเกมที่เราอยากได้อะแต่ส่วนใหญ่ก็มีนะมีแทบทุกเกมแล้วนะเกมใหญ่ๆเกมดังๆอะ Cyberpunk ก็มีเนี่ย <laughs> อ่านตามพี่บังอ่ะพี่บังซอนอ่ะ Cyberpunk เนี่ยแล้วก็อย่าลืมนะ Tomb Raider สามภาคแจกฟรีถึงวันที่หกก่อนห้าทุ่มวันที่หกแล้วเกมต่อไปก็อะไรเนี่ย God Will Fall พระเจ้าจะร่วง <laughs> ไปแล้วครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ